สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบทดสอบเรื่องระบบจำนวนจริง ข้อ 4 จงพิสูจน์หรือยกตัวอย่างข้อความต่อไปนี้เมื่อ A B และ C เป็นจำนวนจริงบวกใดๆ โดยกำหนดให้ a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง และข้อ 4 จงพิสูจน์หรือยกตัวอย่างข้อความต่อไปนี้เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริงบวกใดๆ กำหนด a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง วิธีทำ จาก a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก 2ab บวก 2ac บวก 2bc จะได้ว่า a บวก b บวก c ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก 2ab บวก 2ac บวก 2bc มากกว่าหรือเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง เนื่องจาก a กำลังสอง b กำลังสอง c กำลังสอง 2ab 2ac และ 2cb มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 เสมอ ดังนั้น อสมการที่ต้องการพิสูจน์เป็นจริง ขอบคุณค่ะ